เห็นลงอยู่ว่าเข้าไล่แล้วเข้าไล่แล้วไม่ว่าเอาเอาเอามานี่ก็
แจ้งไปสองคู่ครับกกตถอดเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ดำเนินคดี
ของกกตไปอ่ะ
คือ
ผิดไหมครับ
ผิดซึ่งจริงๆแล้วกกตนอกจากถอดถอดเป็นสิบ
แต่วันนี้เรามาดำเนินการกับ ผัวเมียซึ่งเราร้องกกต
เอ่อตอนนี้เรายังไม่โยงไปตรงนั้นแต่ต้องถือว่าเอ่อเป็นหนึ่งคู่นะครับที่เป็นสามีภรรยาหนึ่งคู่แล้วก็เป็นผู้สมัครที่เป็นอาสาสมัคร ครับ
ในส่วนของการหาข้อมูลหลักฐานนะครับท่านพลตำรวจตรีมัน
พูดถึงเรื่องของการหาพยานหลักฐานนะครับ ผมอยากให้กกต.หรือใครก็ตามที่มีอำนาจหน้าที่มาจับทำให้การเลือกสวไม่เป็น บริสุทธิ์และยุติธรรมนะครับโจรพวกแรกผมบอกว่าเป็นโจรเสื้อนอกครับ โจรเสื้อที่สองผมขอเรียกว่าเป็นโจรกระจอกโจรกระจอกไม่ต้องมีโปรไฟล์อะไรมากครับไม่กระทำการครับทั้งสามโจรนี้เพราะนั้นเนี่ยผมเห็นว่า เมื่อ กกต.บอกว่า ลงโทษคนโดยที่ไม่มีหลักฐานไม่ได้นะครับลงเสร็จปุ๊บ ผมก็ถาม คำสั่งว่า คือกลุ่มนามสกุลเดียวกันทุกอำเภอครับมีทุกอำเภอ นามสกุลเดียวกัน <coughs> นามสกุลเดียวกันบอกอะไรครับ รัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งวุฒิสมาชิก สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นามสกุลเดียวกันเนี่ยกลุ่มในกลุ่มเดียวกันเนี่ย อ้าวท่านดูครับ ในกลุ่มเดียวกันระดับอำเภอเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยจะต้อง ได้ ได้คะแนนสูงพยัญชนะสีดำเนี่ยก็คือกลุ่มที่มีคะแนน แต่ไม่ผ่านเลือกแม้กระทั่งตัวเอง แล้วสมัครทำไม พอผมได้แบบนี้ปุ๊บโจรกระจอกที่ผมสันนิษฐานนะครับผมก็มาดูว่ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยนะครับ มีลูกชาย สมัคร ได้ศูนย์กันให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งผู้นั้นยี่สิบปีมันคุ้มไหมครับพี่น้อง ของผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาในคราวเดียวกัน คนเรากฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเพราะนั้นทนายกิจผมแล้วก็ผู้ผู้สมัครทุกคน ขาดคุณสมบัติโดยเฉพาะกลุ่มอาสาสมัครเจ้าหน้าที่ผมยกตัวอย่างเช่น ของอำเภอเมืองเพชรบุรีกลุ่ม ทุกอำเภอทุกจังหวัดคือพูดง่ายๆว่าทั่วแผ่นดิน ถ้า ในการเลือกตั้งชั้นต้นแล้วเนี่ยนะครับยังไงผมไม่มีสำรองใครถูกถอดถูกถอนอะไรผมไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นสวเป็นหนังตัวอย่างวันนี้นะครับก็คือมาตราเจ็ดสิบสี่ไอ้มาชื่อผู้รับรองในเอกสารนะครับ ที่ประกอบการสมัครเป็นเท็จแต่ผู้สมัครสามรายเนี่ยล็อกคอผู้รับรองมาด้วยอีกสามล็อกคอ
เดี๋ยวตำรวจเคาะ
นะครับข้อเท็จจริงในเบื้องต้นที่ทางคณะทำงานได้ตรวจสอบเนี่ยพบว่า มีผู้สมัครจำนวนมากนะครับเป็นผู้สมัครที่ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม ไม่ให้สมัครนะครับซึ่งตาม ประกาศรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาของกกต.เองเนี่ยก็ขัดต่อข้อ ยี่สิบห้า นะครับแล้วยังขัดต่อ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับในมาตรา สิบ มาตรา สิบสี่ นะครับอนุ ยี่สิบห้า แล้วก็ยังขัดรัฐธรรมนูญแห่งราช ราชอาณาจักรไทยมาตรา หนึ่งร้อยแปด ขอไข่นะครับลักษณะต้องห้ามตามอนุ แปด นะครับ กล่าวคือ ตามรัฐธรรมนูญและก็ตามพรปว่าด้วยการได้มาซึ่งสวเนี่ยเขาห้ามไม่ให้สามีภรรยาสมัครในคราวเดียวกัน ห้ามไม่ให้พ่อแม่ลูกสมัครในคราวเดียวกัน แต่ที่เพชรบุรีเราพบว่ามี กรณีดังกล่าวเนี่ยหลายคู่นะครับ ผมเอง ได้เคยร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดเพชรบุรีนะครับเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้วนะครับจำนวนสามรายนะครับ ทราบว่ามีการเพิกถอนสิทธิ์การ เลือกสวของเขานะครับแต่ยังไม่มีการดำเนินคดีนะครับ คณะทำงานของพวกเราเนี่ยจะดำเนินการตรวจสอบต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของ การที่สำแดงคุณสมบัติอันเป็นเท็จนะครับอ้างว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสาธารณสุขด้านการรักษาด้านการแพทย์นะครับแต่เป็นอสมมาได้ไม่นานนะครับวันนี้เราก็ดำเนินคดีกับเขาด้วยนะครับ
วันนี้ผมได้รับกำลังใจจากอดีตสวหญิงเหล็กเมืองเพชรบุรีสวของประชาชนพี่สุมนสุตวิริยวัฒน์ มาให้กำลังใจพวกน้องๆซึ่งเป็นผู้สมัครสว เพชรบุรีในคราวนี้ เบื้องต้นเนี่ยผมขอเรียนให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทราบว่าเราไม่ได้เป็นพวกที่แพ้ชนตีนะครับแต่เราเป็นพวกผู้ก่อการดีเพราะตลอดเวลาที่มีการ สมัคร เลือกและก็ประกาศผลของสว แม้เราเชื่อว่ามีสวผู้ทรงเกียรติหลายท่านที่เข้าไปสู่สภาทรงเกียรติแต่ก็มีจำนวนไม่น้อย ที่ เป็นผู้ที่เข้าไปอย่างไร้เกียรติ เราพบว่ามีการกระทำ เบื้องต้นที่ผิดกฎหมายเลือกตั้ง ที่ผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งวุฒิสภาพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เยอะแยะมากมาย แต่ปรากฏว่า ผู้ที่มีหน้าที่ที่จะรับผิดชอบทำให้การเลือกสวเป็นไปอย่างถูกต้องสุจริตและเที่ยงธรรมปล่อยให้คนที่ไม่มีสิทธิ์เลือกเข้าไปใช้สิทธิ์เพื่อเลือกสว แล้ว ท่านเลขาแสวงบุญมีจะพูดได้อย่างไรครับว่าการเลือกบริสุทธิ์ยุติธรรม แล้ว หลังจากที่มีการสมัครมีการเลือกมีการประกาศไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมไม่เคยเห็นว่าผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ในบ้านเมืองท่านไหน ที่จะดำเนินการเอาคนผิด กฎหมายมาลงโทษได้แม้แต่สักคนเดียวยังไม่เห็นปรากฏ แล้วมันช้ำใจตรงที่ รับฟังจากผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองพูดว่า ไม่สามารถลงโทษคนด้วยความรู้สึกได้เพราะมันต้องใช้พยานหลักฐานวันนี้ผมพลตำรวจตรีบัญญัติเพียรสวัสดิ์ นักสืบเมืองเพชรบุรีครับ พร้อม กับพี่น้อง อผู้มี ความรักความยุติธรรมด้วยกัน วันนี้ผมมี ทนายกฤษ ขำทวีซึ่งท่านเป็นกรรมการและเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน และก็ท่านก็เป็นผู้ที่สมัครสวของเพชรบุรีด้วยนะครับ มาช่วยวันนี้ท่านกิจท่านจะเปิดหัวม้วนคิงออฟเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าในระดับปฐมภูมิ ทุกกลุ่ม มีการกระทำผิดกฎหมายโดยปล่อยให้คนที่ไม่มีสิทธิ์เลือกเข้าไปใช้สิทธิ์เลือก คือคนที่เราร้องทุกข์ เราบอกเรื่องเรื่องคน พ่อแม่ แม่เคาะได้อยู่ แล้วก็เคาะมาปีมาทนายกิจก็ยืนยันไปว่าเฮ้ยคน
สวนะครับ แล้วก็มันจะ
เฮ้ยมึงได้มาจากไหนอะไรเงี้ย เอาจากระบบข้อมูลข่าวสารที่ตำรวจ
ฝ่ายตำรวจจะทำทุกอย่างได้ทุกอย่างนะครับ เพราะว่า
ลงสมัครแล้วมันต้องห้ามตาม มาตราสิบสี่
ไม่ว่าจะเป็นประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ หรือว่า ก็สอบในฐานะผู้ให้
ให้สอบ
สอบปากคำนะครับ แล้วก็เอกสาร
ในในเครื่องนี้ส่งให้เขาเลยเขาได้ไปรวบรวมง่าย
ก็ก็มีไหมครับ เป็นเอกสารพวกนี้ก็
ได้
คือ